งานศพที่อเมริกาไม่เหมือนที่ไทยยังไงบ้าง งานนี้นะคะเป็นงานศพของยายแล้วก็เพื่อนของสามี เป็นการจัดงานแบบศาสนาคริสต์บอกเลยว่ามีแต่เรื่องอึ้งอึ้งทั้งนั้น อึ้งแรกก็คือจัดงานวันเดียวแล้วฝังเลยจ้ะ
อึ้งที่ สอง มีการร้องเพลงพร้อมเล่นเปียโนในงานศพอย่างเดียวไม่มีการสวดใดๆทั้งสิ้น อึ้งที่ สาม ดอกไม้จากงานศพสามารถเอากลับบ้านได้จ้า แขกในงานก็จะเลือกเลยจ้ะว่าชอบช่อไหนแล้วก็เอากลับไปเลย อึ้งที่ สี่ เปิดหน้าศพให้ดูเฉพาะแค่ก่อนร้องเพลง และจะไม่มีการเปิดหน้าศพให้ดูอีกเลยแม้กระทั่งก่อนจะฝัง อึ้งห้ามีรถนำขบวนไปสุสานด้วยจ้ะและรถทุกคันจะหลีกทางให้กับรถขบวนงานศพเหมือนแบบเวลาเราเจอรถพยาบาลหรือรถดับเพลิงอะไรอย่างนี้ รถทุกคันในขบวนศพนะคะ จะต้องเปิดไฟฉุกเฉินเพื่อให้คนอื่นรู้ว่าเราอยู่ในขบวนงานศพนี้ อึ้งที่หกจ้ะถ้าเราเป็นเจ้าภาพงานศพจะมีรถลิมูซีนจากทางโบสถ์มารับไปสุสานเลย อึ้งเจ็ดใส่เสื้อสีสันสดใสไปงานศพได้ อึ้งที่แปดซื้อที่ฝังศพที่นี่แพงมาก บางคนก็จองที่ก่อนทั้งที่ยังไม่ตายด้วยซ้ำใครอึ้งเรื่องไหนบ้างคอมเมนต์มาคุยกันนะ ถ้าชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับอเมริกาก็อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้ Aye Tharnsai